อีกหนึ่งทางเลือกในการนำ GoGoBoard มาใช้สำหรับการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ สำหรับพัฒนาพื้นฐานทางด้านวิศวกรรม และการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ก็คือ การสร้างรถเดินตามเส้นอัตโนมัติ ด้วยแผงวงจร GoGoBoard ครับ ซึ่งควบคุมการหมุนของล้อทั้งสองข้าง ด้วยอินฟราเรดเซนเซอร์ซึ่งจะตรวจจับความเข้มของแสง เพื่อเปรียบเทียบค่าความแตกต่าง ระหว่างสีดำกับสีขาว เรานำค่าความแตกต่างที่ว่านี้ มาสร้างเงื่อนไขการวิ่งของรถ เพื่อกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่นั่นเองครับ นอกเหนือจากการสร้างตัวรถเดินตามเส้นอัตโนมัติแล้วจำเป็นต้องเขียนคำสั่ง เพื่อควบคุมการเคลื่อนที่ของรถ ให้เดินตามเส้นอัตโนมัติด้วยครับ โดยหลักการทำงานของรถเดินตามเส้นอัตโนมัติ จะอาศัยหลักการดังนี้ คือ โดยอินฟราเรดเซนเซอร์ด้านซ้าย จะควบคุมการหมุนของล้อด้านซ้าย และอินฟราเรดเซนเซอร์ด้านขวา จะทำหน้าที่ควบคุมการหมุนของล้อด้านขวานั่นเองครับ ซึ่งจะทำงานเป็นอิสระต่อกันครับ โดยปกติแล้ว สถานที่สำหรับการทดสอบรถเดินตามเส้นอัตโนมัตินั้น จะมีพื้นเป็นสีขาว และมีเส้นถนนเป็นสีดำครับ เมื่ออินฟราเรดเซนเซอร์สะท้อนกับพื้นถนน หรือวัตถุที่เป็นสีขาว แผงวงจร GoGoBoard จะสั่งให้มอเตอร์ทั้งสองตัวทำงานครับ และถ้าหากอินฟราเรดเซนเซอร์สะท้อนกับเส้นถนนที่เป็นสีดำ แผงวงจร GoGoBoard จะสั่งการให้มอเตอร์หยุดทำงานครับ ในกรณีเช่นนี้ เราก็จะสามารถอาศัยหลักการทำงานของอินฟราเรดเซนเซอร์สร้างรถเดินตามเส้นอัตโนมัติได้แล้วครับ ต่อไปเรามารู้จักกับอุปกรณ์สำหรับการสร้างรถเดินตามเส้นอัตโนมัติกันเลยครับ อุปกรณ์ 1. แผงวงจร GoGoBoard 2. สาย USB สำหรับการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างตัว GoGoBoard และคอมพิวเตอร์ครับ 3. Infrared Sensor จำนวน 2 ตัวครับ 4. DC Motor จำนวน 2 ตัวครับ 5. Power Bank 1 อันครับ ในส่วนของการเชื่อมต่ออุปกรณ์นั้น เริ่มจากการเชื่อมต่อ Infrared Sensor ด้านซ้าย เข้ากับ Sensor Port พอร์ตที่ 1 ครับ หลังจากนั้นนำ Infrared Sensor ด้านขวา เชื่อมต่อไปยัง Sensor Port พอร์ตที่ 2 ครับ ต่อไปเราจะทำการเชื่อมต่อมอเตอร์เข้ากับแผงวงจร GoGoBoard โดยการนำมอเตอร์ด้านซ้าย เสียบไปยัง Output Port พอร์ต A และมอเตอร์ด้านขวาเชื่อมต่อไปยัง Output Port พอร์ต B นั่นเองครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเริ่มต้นเขียนโปรแกรมเพื่อสร้างเงื่อนไขสำหรับควบคุมการทำงานของแผงวงจร GoGoBot ในการสร้างรถเดินตามเส้นอัตโนมัติได้แล้วครับ มาลองดูส่วนในการออกแบบการเขียนโปรแกรมกันเลยครับ เริ่มจากการใช้คำสั่ง procedure สำหรับสร้างเงื่อนไขในการทำงานของเหตุการณ์ทั้ง 4 เหตุการณ์ครับ เริ่มต้นในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ใช้คำสั่ง procedure ในการสร้าง procedure ใหม่ โดยตั้งชื่อเป็น forward กำหนดให้มอเตอร์ A และ B ทำการหมุน โดยกำหนดลักษณะการหมุนเป็น counter clockwise กำหนดความแรงในการหมุนของมอเตอร์เป็น 30 และใช้คำสั่ง turn on เพื่อกำหนดให้มอเตอร์ทั้งสองข้างทำงานครับ ในส่วนของกรณีการตั้งค่าความแรงของมอเตอร์นั้น ทั้งนี้ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมในสภาพแวดล้อมจริงด้วยครับ 2. คำสั่งหยุด ในกรณีการหยุดวิ่งของรถนั้น ก็คือการสั่งให้มอเตอร์ A และ B หยุดการหมุนครับ โดยการใช้บล็อกคำสั่ง Torque to Motor และเลือกมอเตอร์ A และ B จากนั้นใช้คำสั่ง Turn off ครับ ในส่วนที่ 3 เป็นการสร้าง Procedure สำหรับการเลี้ยวซ้าย เริ่มจากกำหนดให้มอเตอร์ A ทำการหมุนแบบ clockwise กำหนดมอเตอร์ไว้ที่ 15 ครับ และใช้บล็อกคำสั่ง สั่งให้มอเตอร์ A ทำงานครับ อย่าลืมนะครับว่ามอเตอร์ A ในที่หมายถึงล้อด้านซ้าย และมอเตอร์ B ก็คือล้อด้านขวานั่นเองครับ ต่อมาใช้บล็อกคำสั่ง Torque to Motor กำหนดให้เป็นมอเตอร์ B กำหนดการหมุนของมอเตอร์เป็น Counter Clockwise กำหนดความแรงของมอเตอร์ไว้ที่ 15 ครับ จากนั้นทำการสั่งให้มอเตอร์ B ทำงาน โดยใช้บล็อกคำสั่ง Turn on ครับ และในส่วนของ procedure สุดท้าย ก็คือ การสร้างเงื่อนไขสำหรับการเลี้ยวขวาครับ เริ่มต้นใช้บล็อกคำสั่ง Torque to Motor A กำหนดการหมุนเป็นแบบ counter clockwise ครับ กำหนดความแรงของมอเตอร์ไว้ที่ 15 ครับ จากนั้นสั่งให้มอเตอร์ A ทำงาน โดยใช้บล็อกคำสั่ง turn on ครับ ในส่วนของการกำหนดค่ามอเตอร์ด้านขวานั้น หลังจากใช้คำสั่ง torque to motor B แล้ว ให้เลือกคำสั่งโดยการกำหนดการหมุนของมอเตอร์เป็นแบบ clockwise และทำการกำหนดความแรงของมอเตอร์ไว้ที่ 15 จากนั้นสั่งให้มอเตอร์ B ทำงานโดยอาศัยบล็อกคำสั่ง turn on ครับ หลังจากที่เราสร้าง procedure สำหรับกำหนดเงื่อนไขทั้ง 4 เงื่อนไขแล้ว ต่อไปมาดูในส่วนของการเขียนโปรแกรม เพื่อกำหนดเงื่อนไขสำหรับเรียกใช้งานแต่ละ procedure ครับ เริ่มจากการใช้บล็อกคำสั่ง forever do ใช้บล็อกคำสั่งสำหรับกำหนดเงื่อนไขของโปรแกรม คือ if do ในส่วนของเงื่อนไขแรกก็คือการเคลื่อนที่ของรถไปข้างหน้า ให้เราทำการกำหนดค่าเซ็นเซอร์ 1 และเซ็นเซอร์ 2 โดยใช้ค่ามากกว่าเท่ากับ 500 ครับ และใช้ตัวเชื่อมประพจน์เป็น and เพื่อให้โปรแกรมทำการตรวจสอบค่าความจริง โดยเซ็นเซอร์ 1 และ 2 จะต้องมีค่ามากกว่า 500 ทั้งคู่ครับ ในส่วนของ do ให้เลือกชุดคำสั่ง procedure สังเกตว่าจะมีในส่วนของบล็อกคำสั่ง forward เพิ่มขึ้นมาครับ ให้เลือกคำสั่ง forward มาเชื่อมต่อในส่วนดังกล่าวครับ ในกรณีที่ 2 ก็คือการเลี้ยวซ้าย เริ่มจากใช้บล็อกคำสั่ง if do ในส่วนของ if นั้น หากเรามองถึงกรณีการเลี้ยวซ้าย หมายความว่าในส่วนของเซ็นเซอร์ที่ 1 หรืออินฟราเรดด้านซ้าย จะตรวจสอบค่าสีดำ และส่วนของเซ็นเซอร์ด้านขวา หรืออินฟราเรดเซนเซอร์ด้านขวา จะยังเจอสีขาวครับ ซึ่งในกรณีนี้เราทำการกำหนดค่าไว้ดังนี้ครับ เซนเซอร์ 1 น้อยกว่า 500 และเซนเซอร์ 2 มากกว่าเท่ากับ 500 ครับ หลังจากนั้นกำหนดเหตุการณ์เป็น procedure turn left ครับ สำหรับเหตุการณ์การเลี้ยวขวานั้น เลือกใช้คำสั่ง if do ในส่วนของการกำหนดเงื่อนไข สังเกตได้คือ กำหนดให้เซนเซอร์ 1 มากกว่าเท่ากับ 500 นั่นหมายความว่า ค่าเซนเซอร์ด้านซ้ายมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 500 ครับ และส่วนของเซนเซอร์ 2 หรือ อินฟราเรดเซนเซอร์ด้านขวา มีค่าน้อยกว่า 500 ครับ ความหมายในกรณีนี้ก็คือ เซนเซอร์ด้านขวา ตรวจพบเส้นสีดำครับ จากนั้นเลือกใช้คำสั่ง procedure turn right และในส่วนของกรณีสุดท้ายก็คือการสั่งงานให้รถหยุดทำงานนั่นเองครับ เริ่มจากการเลือกใช้บล็อกคำสั่ง if do ซึ่งในกรณีนี้เราจะทำการกำหนดค่าในส่วนของเซนเซอร์ 1 และเซนเซอร์ 2 ให้น้อยกว่า 500 ครับ ความหมายคือ ค่าของ อินฟราเรดเซนเซอร์ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาจะมีค่าน้อยกว่า 500 ทั้งคู่ครับ หลังจากนั้นในคำสั่ง do ให้เราเลือกใช้ procedure ในส่วนของ stop เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเขียนโปรแกรมสำหรับสร้างรถเดินตามเส้นอัตโนมัติได้แล้วครับ ในส่วนของการออกแบบและประกอบวงจรเข้ากับตัวรถนั้น ต้องคำนึงถึงระยะระหว่างเซ็นเซอร์ทั้งสองฝั่งด้วยครับ ว่ามีระยะห่างที่เหมาะสมกับเส้นถนนหรือไม่ และตำแหน่งของอินฟราเรดเซนเซอร์อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการตรวจจับค่าความเข้มของแสงบนพื้นถนนหรือไม่ด้วยครับ จากนั้นให้ทำการเชื่อมต่อ power bank สำหรับเป็นแหล่งจ่ายพลังงานให้กับตัวรถครับ โดยการประกอบ power bank เข้ากับส่วนของตัวรถ และเชื่อมต่อสาย USB เข้ากับ power bank และแผงวงจร GoGoBoard ครับ เพียงเท่านี้เราก็พร้อมทดสอบโดยการนำรถไปวิ่งบนสนามได้เลยครับ ในการทดสอบการวิ่งแต่ละครั้ง ข้อที่พึงระวังก็คือ ค่าของแสง หรือค่าของ Infrared Sensor ที่จะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมของห้อง หรือของบริเวณใกล้เคียงครับ ดังนั้นควรทำการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงค่าของ Infrared Sensor อยู่เสมอ และปรับเปลี่ยนค่าสำหรับการกำหนดเงื่อนไขในการเขียนโปรแกรมด้วยครับ